วันนี้เป็นการแถลงผลการจับกุมนักตุ๋นมืออาชีพสารพัดอ้างนะครับ ที่สำคัญคืออ้างตัวเป็นตำรวจกองปราบนะครับ อ้างว่าสังกัดกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามนะครับ อ้างว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของผมเองนะครับ ซึ่งได้มีการ ตัวคนร้ายเนี่ย ได้ปลอมไลน์ผมนะครับใช้รูปที่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับมาทำเป็นไลน์แล้วก็เอาไปคุยกับตัวเหยื่อนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วยังอ้างตัวเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 64 นะครับมีการถ่ายภาพ คู่กับธงโรงเรียนเหมือนกับว่าเรียนจบมาจากโรงเรียนนายร้อยนะครับซึ่งเป็นการภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นการตัดต่อนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังอ้างเป็น เจ้าของร้านอาหาร อ้างเป็นผู้รับเหมานะครับอ้างเป็นหลานของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ อ้างเป็นแฟนลูกสาวนายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงนะครับ ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่ง ลักษณะ แผนสู้กรรมของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือปลอมตัวเป็นคนนั้นคนนี้นะครับแล้วก็หลอกเขาไปเรื่อยนะครับ ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับมีหมายจับ ทั้งหมด4หมายนะครับ ซึ่งเชื่อว่ายังมีที่อื่นอีกนะครับแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้ไปตรวจสอบพบนะครับ
ทางกองบังคับการปราบปรามนะครับ โดยกองกำกับการ1นะครับ เราได้รับการร้องเรียนนะครับจากประชาชนนะครับ โดยผู้เสียหายนะครับ ได้มีการมาแจ้งความที่กองปราบนะครับ ว่ามีการถูก บุคคลหนึ่งเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมาทำการหลอกลวงนะครับ พฤติการของเขาเนี่ยครับที่ผ่านมานะครับ ถ้าเราตรวจสอบประวัติไปเนี่ยทางกองกำกับการ1เนี่ยโดยผู้กำกับธงชัยได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยเคยมีพฤติกรรมเมื่อปี 63 นะครับ ในการ ไปตุ๋นเหยื่อร้านทองชลบุรีครั้งหนึ่งนะครับ มีการถูกจับกุมมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มีการหลบหนีการประกันชั้นศาลมานะครับ แล้วมาก่อเหตุในขณะนี้นะครับ ซึ่งการก่อเหตุของเคสนี้นะครับ ผู้ต้องหาได้ลักษณะทำ อ้างว่าจะเปิดร้านปิ้งย่างนะครับ แล้วก็หลอกผู้เสียหายให้มีการร่วมลงทุนนะครับ โดยการ ร่วมลงทุนไม่พอแถมว่าสร้างความน่าเชื่อถือ โดยการ อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าที่ตำรวจของกองปราบปรามนะครับ มีความสนิทสนมกับท่านผู้บังคับการกองปราบปราม โดยขณะนั้นจริงๆแล้วท่านเป็นท่านรองผู้บัญชาการนะครับ มีการปลอมลายใช้รูปถ่าย เพื่อให้ผู้เสียหายดูสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ตรงนี้ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อนะครับ มีการร่วมลงทุนด้วย แล้วก็มีการโอนเงินไปนะครับ ต่างๆนะครับ อ้างตัวว่าตัวเองมีความสนิทสนมกับท่านผู้บัญชาการนะครับ ช่วงนี้นะครับมีในเรื่องของ โชคลางด้วยนะครับ ว่าตัวเองต้องการสะเดาะเคราะห์ผู้เสียหายก็หลงเชื่อนะครับ ด้วยการเอาลายต่างๆรูปภาพมาให้ดูนะครับ ก็มีการโอนเงินให้ ไปกว่า 2 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้นะครับทางผู้เสียหายเองได้รับความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็มีการมาแจ้งความไว้ที่กองปราบปรามนะครับ โดยทางกองบังคับการปราบปรามก็ได้ทำการตรวจสอบ นอกจากนี้ผู้ต้องหาก็จะมีหมายจับนะครับในลักษณะของพฤติกรรมที่มีการหลอกลวงนะครับไปตุ๋นเหยื่อชาวบ้านอีกนะครับหมายจับค้างอยู่ของสน.บางซื่อนะครับในเรื่องของการไปหลอกซื้อรถนะครับแล้วก็มีการของสน.ห้วยขวางนะครับในเรื่องของการไปร้านทองอีกนะครับตรงนี้ก็มีหมายจับอยู่นะครับซึ่งวันนี้ทางกองบังคับการปราบปรามได้ทำการจับกุมตัวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการตรวจค้นที่บ้านพักนะครับที่หนองปลือชลบุรี ปรากฏว่าที่หนองปลือชลบุรีนะครับที่ห้องพัก เหยื่อเองนะครับก็ตามที่ ปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับก็จะมีการ พฤติการอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับมีทั้งเสื้อเกราะ กันกระสุนนะครับแล้วก็เสื้อกั๊กจะมีเครื่องหมายของกองปราบแล้วก็มีปืนซึ่งเป็นปืนปลอมนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายของแหวนรุ่นแล้วก็ในเรื่องของ เหรียญต่างๆนะครับที่ว่าตัวเองผ่านการจบหลักสูตรมานะครับมาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองนะครับให้กับชาวบ้านที่ไม่ทราบเรื่องก็จะหลงเชื่อนะครับตรงนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็เลยทางกองปราบปรามไปก็ได้มีการจับกุมแล้วนะครับเลยขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบนะครับตอนนี้ครับ
ก็เรื่องนี้จะเห็นว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ย มีลักษณะของการก่อเหตุ เป็นเหมือนกับเป็นอาชีพครับนะครับก่อเหตุซ้ำๆหลายครั้งแล้วก็ สุดท้ายก็สามารถหลบหนีการจับกุมไปได้นะครับถึงมีการจับกุมแล้วก็ไปประกันตัวชั้นศาลก็หลบหนีอีกนะครับจนสุดท้ายก็ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามก็ไปสามารถจับกุมได้นะครับฉะนั้นพฤติการที่การกระทำของผู้ต้องหาในคดีนี้ เราจะเห็นว่าเป็นภัยต่อประชาชนนะครับโดยทั่วไปอย่างแท้จริงนะครับมีการแอบอ้าง นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับแอบอ้าง บุคคล ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับสูงอื่นๆ นะครับแม้แต่คนที่เขาไปหลอกล่าสุดเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทนะครับเป็นเพื่อนที่เคยหมายถึงว่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยประถมแล้ว นะครับอาจจะห่างหายแล้วมาเจอกันอีกนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จึงอยากฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนว่าการที่ได้รับการติดต่อนะครับจากบุคคลแม้จะเป็นบุคคลใกล้ชิดก็ตามนะครับเกี่ยวเรื่องการโอนเงินหรือทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยให้ช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็ขอให้ทำการตรวจสอบให้ดี นะครับตรวจสอบให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนที่จะตัดสินใจโอนเงินให้นะครับไม่เช่นนั้นก็จะถูกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ ในการหลอกลวงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เสียหายที่มาแจ้งความกองปราบเราเนี่ยแล้วก็ ยังไม่มั่นใจว่าอาจจะมีผู้เสียหายรายอื่นนะครับ ที่ถูกผู้ต้องหารายนี้นะครับทำการหลอกลวงอีกหรือไม่ นะครับก็เลยอยากฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนว่าถ้ามีเคสลักษณะนี้ก็สามารถมาแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่กองบังคับการปราบปรามครับ ยินดีที่จะดำเนินการให้อย่างเต็มกำลังความสามารถครับขอบคุณครับ